วันนี้ก็มีคุณย่ามารับขวัญ
รวยมั่งมีสีสุข
ปัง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 
ทำสิ่งใดงานใดขับไปไหนก็ขอให้มีแต่คน อุปถัมภ์ค้ำชูที่ดีที่ดีเงินทองไหลมามุนมาอยู่ตลอดไม่ขาดสายนะจ๊ะ
เออ เนี่ยอยากปังปังเปิดแก๊สแป๊มๆหน่อย
ปังปัง เปิดตรงไหนอ่ะ
กดตรงกลางกดตรงกลาง
กลางนี้เหรอ
เออเออนี่นี่นี่กดตรงนี้เลย
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ
อ่ากดแรงๆฮึบ นั่งข้างนี้ดิเออ
โอ้
เออ
นั่นแหละ
โอ้เฮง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 ดังดังดังรวยรวยรวย
อ่า รวยรวยรวยปังปังปัง วางคอนโซลหน้าเลยเออ
อยู่ลูกหลานเนาะนำโชคนำลาภให้ลูกให้หลานเนาะแม่จะนาง
แจ๋วแหววแจ๋วแหวว สุดยอดสุดยอดคุณย่า
ถ้าถ้าถ้าจะให้ดีที่คอ
เอาคุณย่าโบกมือหน่อย
ที่คอถอดมาวางไว้เลย
คุณย่าโบกมือหน่อย เย้ แจ๋วแหววเปล่า
แลบเลย ถือวันยาววันเลยนะวันนี้ หลานเนาะนำโชค
ชื่นใจไหมคุณย่าชื่นใจไหม
ใจชื่นใจดีใจมาก
ชื่นใจ
สปอร์ตนะย่านะถ้าถ้าสปอร์ตจริงอ่ะเราต้องแบบว่ากับ สร้อยเส้ยอะไรนี่วางไว้
จริงเหรอจริงเหรอได้อยู่
เอ๊
นั่นแน่
โอ้ยอย่าท้าทายคุณย่าใจถึงด้วยนี่รับขวัญรับขวัญรับขวัญ
เออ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 รับขวัญรับขวัญ
คุณย่าน่ารักจริงเลยเนี่ย
นี่น่ารักที่สุด
นี่นี่นำโชคต่อโชคนะ
นั
ต่อลาบนะ
่น
นำลาบต่อลาบ่
นั่นแน
โอ้โหคล้องตรงไหนดีอะตรงนี้เหรอ
โอ้โห
ได้เลยตรงไหน
โอ้โห
โอ้โห
ก็ได้
เฮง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  อือหือ
ทีมงานทีมงาน
มีทั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวยาถอดมา
ไม่เอาเงินไม่มีเหรอเงินไม่มีมีทั้งเงินทั้งทองเออเฮงเฮงเฮง
สวยจังเลยรถสวยจังเลยอ่ะ
ถูกใจถูกใจนะ
ถอดสร้อยมาให้เลยเนี่ย
ถอดแล้วห้ามคืนนะครับ
เออเจมารับขวัญเหรออ๋อ
เฮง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 
โอ้เฮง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 
ขอให้เฮงเฮงเฮงนะแม่
หัดขับสิเราอะหัดขับสิเรา
ตาแดงไหม เอ
ถ้าเราไม่หัดขับอะเราจำไม่ได้นะ
อ
ขับได้ไปแล้วแต่ไม่ได้ขับ
อืม ย่าเฮงเฮงรวยรวยเอาถือ
<laughs>
นำโชคนำลาภเนาะต่อต่อโชคต่อลาภ
โทรศัพท์ให้เฮียหน่อย มุมนี้มุมนี้ เอาก็หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย เอาก่อนหน่อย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  ได้ขี่เบนซ์แล้วนะ ความฝันเป็นจริงแล้วได้ความฝันเป็นจริงแล้วน้ำตาจะไหล รอมาสี่สิบกว่าปี
เนาะนำโชคนำลาภมาเข้ามาสู่บ้านสู่ช่องเนาะ
ฝัน ฝันตั้งแต่เป็นเด็ก โตขึ้นมาได้สำเร็จแล้ว
อืมเฮงเฮงเฮง
เฮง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 
อืมรักของเรามันได้มาอยู่กับเราไง
นี่ขอบคุณ